ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง สอง ที Hero ครับ วันนี้จะมาวิเคราะห์ ปัจจัยที่ทำให้รถมันบิดแป้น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 ที่เราเคยเห็นในคลิปนะครับ ปัจจัยที่ทำให้มันบิดได้นะครับ สำคัญก็คือเครื่องนะครับ ต้องต้องทำเนาะ นะครับ เครื่องต้องทำนะครับ ปัจจัยแรกนะครับอ่ะวิเคราะห์คาร์บูเรเตอร์ครับ คาร์บูเรเตอร์สำหรับตระกูล เค อาร์ นะครับ ที่เราใส่กันก็จะมี แบบนี้แหละ อ่ะ ที่เราใส่กันก็จะเป็นพวกคาบูเหลี่ยมนะครับ บางคนงงว่าคาบูเหลี่ยมคืออะไร คาบูเหลี่ยมก็คือเป็นคาบูลูกเร่งที่มันเป็นเหลี่ยมนะครับ เรียกว่าคาบูเหลี่ยม ก็ตระกูล อ่า เป็นคาบูตระกูลพวก อ่า รถวิบากมันส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเป็นของ แท้จากโรงงานไอ้ของแท้ๆเลยเนี่ย ก็จะเป็นคาบูปาก ยี่สิบแปดมิลลิเมตรนะครับ คาบูเหลี่ยม ก็จะเป็นคาบูตระกูล ถ้าเป็นของคาวาก็จะเป็น พวก จี หกสี่สาม จี หกหนึ่งเจ็ด นะครับ ราคา ราคาก็จะประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน แต่ถ้าเป็นคาบูเหลี่ยมปาก ยี่สิบแปด ของค่ายอื่น เช่นของ ซี อาร์ แปดสิบห้า อย่างเงี้ยนะครับ ราคาก็จะเริ่มสูงขึ้นไป ถ้าเป็นมือสองก็จะลูกประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับ หกพัน บาท แต่ถ้าเป็นของ อ่า ปาก ยี่สิบแปด นะครับ พูดถึงปาก ยี่สิบแปด อยู่ แต่ถ้าเป็นของพวก วาย แซด นะครับ แปดสิบห้า นะครับ พวกรหัส เอ่อ อะไร ยี่สิบเก้า เอส หรือ ห้า พี เอ อะไรพวกเนี้ย ราคาก็จะสูงนะครับ มือสองก็ประมาณลูกละ เจ็ดพัน กว่าบาท นะครับ ประมาณนะครับ เจ็ดพัน กว่าบาท ซึ่งข้อดีของคาบูพวกนี้ก็ เอฟ ซี ก็คง คงรู้ๆกันอยู่นะครับ เนื่องจากว่าเป็นลูกเร่ง เป็นเหลี่ยมนะครับ เวลาบิดเนี่ยมันจะบิดได้ระยะสั้น แล้วมันก็จะตอบสนองไวมาก คาบูพวกนี้นะครับ ตอบสนองไวมาก อารมณ์คล้ายวิบากอะครับ บิด ปุ๊บ แป๊บเดียวมันก็แป๊ดมาเลย นะครับ มีปาก ยี่สิบแปด นะครับ คาบูเหลี่ยม หมายถึงของแท้นะ ที่เคยเห็นก็จะมีปาก สามสิบสี่ นะครับ ปาก สามสิบหก ปาก สามสิบแปด นะครับ เป็นคาบูหัวใจแล้วล่ะ ปาก สามสิบแปด มิลลิเมตร นะ คาบูขนาดมันก็จะใหญ่ขึ้น นะ บางคนบอกว่า เอ้ย เล็กไม่พอชอบของใหญ่ๆ ก็จัดไป เอฟ ซี ซึ่งคาบูเหลี่ยมนะ ข้อดีครับ เวลามันบิดเนี่ย มันบิดได้ระยะสั้น แต่มันแบบรุนแรงนะครับ รุนแรง ตอบสนองได้ไวนะครับ ก็คือบิด นิดเดียว ตอบสนองได้ไวกว่าคาบูกลมนะครับ คาบูกลมก็คือ ก็คืออะไรครับ ก็คือคาบูลูกเร่งกลมนั่นเองนะครับ ลูกเร่งกลม เช่นคาบูแดดอะไรพวกนี้ คาบูที่เป็นลูกเร่งวงกลมนะครับ นะคาบูเหลี่ยมนะครับ flat slide เนาะ รู้จักกันอยู่เนาะครับเนาะ flat slide นะครับคาบูกลมนะ round slide นะครับ ซึ่งคาบูสองแบบเนี้ยเอาไว้ใช้ต่างกัน ถ้าเป็นคาบูเหลี่ยมเหมาะกับสำหรับทำความเร็วแบบจิ๊ดจ๊าดในช่วงต้นนะครับ แต่ถ้าคาบูกลมเนี่ยจะเหมาะกับทำความเร็วแบบไหลไปเรื่อยๆยาวๆเนี่ย ขี่รถแบบไหลยาวๆไปเรื่อยๆเนี่ยนะจะเหมาะกับคาบูกลมมากกว่า แล้วแต่ว่าเราจะขับแบบไหนนะครับ ซึ่งตระกูลคาวาเครื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยก็จะนิยมเป็น คาบูเหลี่ยมนะเพราะว่ามัน มันจี๊ดจ๊าดอะออกไฟแดงก็มันแบบโอ้โหมันดึงดีอะครับ เอฟ ซี นะลองดูได้นะครับ ลองดูลองดู ถ้าคันไหนยังใช้คาบูกลมอยู่นะครับ แนะนำลองเปลี่ยนคาบูเหลี่ยมนะ ถ้ามีเงินไหนก็ของแท้เลยนะมันดึงดีจริงๆนะครับ มันบิดดึงดีนะ อ่ะปัจจัยแรกนะครับ ที่ทำให้มันบิดติดมือก็คือ คาร์บูเรเตอร์นั่นเองครับ แนะนำให้เป็นคาบูเหลี่ยมนะครับ flat slide นะครับ โอเค และปัจจัยที่สองครับนั่นก็คือ ปัจจัยที่สองก็คือ ประกับคันเร่งครับ ประกับที่นิยมก็คือประกับทดรอบนะครับ บางคนสงสัยว่าประกับทดรอบคืออะไร ประกับทดรอบก็คือประกับที่ ทำให้ระยะการบิดมันสั้นลงครับเอาพูดสรุปเลยนะครับ ก็คือทดรอบให้มันบิดสั้นลง บิดสั้นลงมีข้อดีอะไรครับ บิดสั้นลงก็คือ มันก็จะคันเร่งเปิดไวนะครับ บิดปุ๊บมันก็แป้นเลยนะครับ มันสั้น ระยะบิดสั้น มันทำให้มันทำอ่ามันมีข้อดีก็คือบิดแล้วมันถึงเลยนะมันเต็มเลย บิดสั้นๆ รอบเต็มเลย นะครับ โอเคครับ วันนี้จะเข้าประเด็นเลย วันนี้จะพา บอกเทคนิค การทำ ประกับ นะครับของคาวาเนี่ยประกับเดิมเนี่ยทรงเดิมเนี่ยที่เป็นสายบนแบบนี้นะครับ จะทำให้มันเป็นประกับทดรอบนะ แปลงประกับเดิมให้เป็นประกับทดรอบอ่ะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันครับ โอเคครับ เอฟ ซี ครับ มองเห็นหรือเปล่าครับ อันนี้คืออะไรเนาะนี่ บางคนอาจจะไม่รู้นะครับ ถ้าบางคนรู้แล้วก็โอ้เยี่ยมเลยครับ มันคือไส้เร่งนั่นเองครับ ไส้เร่งที่ผมเอามาให้ดูนั้นนะครับ เอฟ ซี ดูนะครับ สีขาวเก่าๆร่องตรงนี้ มีอ่าตรงนี้มีร่องสำหรับสายคันเร่งนะครับ ไส้เร่งตรงนี้เป็นไส้เร่งของ เค อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ เป็นของติดรถเลย จะสังเกตว่ามันมีร่องนะครับ ซึ่งตัวร่องตรงเนี้ย นะครับ มันทำให้ระยะบิดมันมันเยอะนะครับสำหรับของ ตระกูลคาวาหนึ่งร้อยห้าสิบ ประกับสายบนนะครับ ทำอ่าประกับเนี่ยไอตัวไส้ตัวเนี้ย มันทำให้ระยะบิดมันมันยาว ยิ่งบวกกับคาบูกลมไปแล้ว ยาวมากเลยนะครับ ยาวมาก ระยะมันบิดมันจะยาว ทำยังไงดีครับ เปลี่ยนไส้เร่งใหม่ครับ ไส้เร่งที่เราจะเปลี่ยนเป็นไส้เร่งตัวนี้ครับ เอาให้ดู อันนี้เป็นของติดรถนะครับ แต่ไม่สมบูรณ์ อ่า บางคนรู้แล้วนะ เออ นี่บางคนรู้ละ นี่บางคนอาจจะรู้แล้วล่ะ เห็นแค่นี้รู้เลยบางคน นะ อ่า ยังไม่เฉลยนะครับ นี่มีแต่ไส้ ไม่มีปลอกมือ นี่ครับ สังเกตนะครับ ไส้ตัวนี้ มันจะไม่มีร่องสำหรับสายคันเร่งนะครับ มันจะมีที่เกี่ยวสายคันเร่งเลย แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้เลย นะ โอเค หลังจากหลังจากที่เราเปลี่ยนปลอกเร่งนะครับ เป็นปลอกเร่งที่ผมรีวิวไปเมื่อกี้นะครับ มันจะทำให้ระยะบิดของคันเร่งสั้นลงนะครับ เอฟ ซี สังเกตนะครับ ตรงนี้นะครับ สังเกตขีดตรงนี้นะครับ สุดแล้วครับ เห็นไหมครับ สุดแล้วครับ นี่ครับ สังเกตขีดตรงนี้นะ ผมไม่มาร์คให้ดูนะครับ เนี่ยข้อมือ ซึ่งข้อมือผมนะครับ เอาอีกรอบนะ เนี่ยข้อมือผมเนี่ย อยากเนี่ย นี่ครับ ข้อมือเนี่ย จากปลายนิ้วมาถึงข้อเนี้ย ประมาณนิ้วหนึ่งนะ ผมวัดมานะ เนี่ย มันก็จะบิดมาเนี่ย มาถึงประมาณข้อมือผมเนี่ย เปลี่ยนละเนี่ย นี่สุดแล้วนะเนี่ย เปลี่ยนแค่สายเฉยนะครับ นี่ สายคันเร่งก็สายคันเร่งเดิม เอาอยู่อยู่นะครับ สายคันเร่งเดิม ปรับให้สุดนะครับ ได้ระยะนิ้วหนึ่ง ก็จะเท่าๆกับระยะบิดของพวกประกับ เค แอล เอ็กซ์ อะไรประมาณนั้นนะครับ ประกับแต่งทั่วไป ประกับทดรอบนะ ขออภัย ประกับทดรอบทั่วไปนะ ใช้ได้เลย เราเปลี่ยนเฉพาะไส้เร่งนะครับ บางคนอาจจะรู้แล้วแล้วล่ะว่าของอะไรนะ อ้าว เอฟ ซี ติดเครื่องแล้วครับ ทีนี้สตาร์ทเครื่องแล้ว เดี๋ยวจะบิดให้ดูนะครับ ถ้าเป็นคาบูเหลี่ยมกับประกับแต่งมันจะบิดขึ้นง่ายนะครับ บิดนิดเดียวมันเต็มเลยนะครับ โดยเอกลักษณ์ของมัน โอเคครับ เฉลยแล้วกันครับ ไส้เร่งตรงนี้นะครับ เป็นไส้เร่งของ Yamaha ที แซด เอ็ม นะครับ เปลี่ยนเฉพาะไส้เร่งของ ที แซด เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ มันก็จะเป็นประกับทดรอบให้ทันทีครับ มันจะแปลงประกับทดรอบของเดิมเนี่ยเป็นประกับ เป็นประกับเดิมเนี่ยเป็นประกับทดรอบนะครับทำให้ระยะบิดสั้นลง แต่ข้อเสียนะครับ เอฟ ซี ก็คือ เนี่ยมันจะมีระยะตรงเนี้ยมันไม่สุดนะครับ แต่มันก็ใช้ได้เป็นประกับ อ่าขออภัยเป็นไส้เร่ง ที แซด เอ็ม แท้นะครับ ราคาไม่แพงเท่าไหร่ ก็หลักร้อยต้นๆนี่แหละครับ หลักร้อยต้นๆ รวมกับ ปลอกมือฝั่งซ้ายด้วยนะครับ ครบเซ็ตข้อดีก็คือมันเป็นของแท้นะครับ เวลาเราใส่นะมันบิดลื่นนะครับ มันลื่นมือมากเลยนะฮะเนี่ย เนี่ย เห็นไหมครับสองมือก็ขึ้นแล้วสองนิ้วขึ้นแล้ว ถ้ากำเนี่ยมันจะลื่นมาก และปลอกยางก็เหนียวดีครับ เป็นของแท้นะ มันก็จะเหนียวเหนียวหน่อยนะครับ เนี่ยเหนียวติดมือได้ดีนะครับกระชับมือดีผมว่า อ่าโอเคครับ เอฟ ซี หลังจากที่รู้ หลังจากที่รู้แล้วลองเอาไปทำดูนะครับ ราคาประหยัดเหมาะกับยุคโควิด สิบเก้า นะครับ แต่งรถแบบยุคนี้ เน้นใช้งานได้จริงนะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เราจะหา เราจะทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูเรื่อยๆนะครับ อ่ะ ก่อนจากกันอีกรอบครับ ส่งท้ายเพียงเท่านี้ครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ